สวัสดีค่ะ นี่คือบันทึกการทำข้าวกล่องให้ลูกไปโรงเรียนอนุบาลของแม่เอในช่องแม่เอ Osaka นะคะ วันนี้นะคะแม่เอจะทำข้าวห่อไข่ให้ลูกไปโรงเรียนค่ะ เริ่มจากตอกไข่แล้วก็หั่นแฮมเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ ใส่ปูอัดค่ะ วันนี้แม่เอทำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าทำเป็นอาหารเช้าให้ลูกทานด้วยเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่เอปรุงรสด้วยเกลือฮิมาลายันค่ะ หรือเกลือสีชมพูนั่นเองใส่ไปนิดหน่อยค่ะ ไอ้หน้าจังแต่งตัวเสร็จแล้วก็มาขอช่วยแม่ค่ะ แม่ก็ให้ช่วยนะคะ ระหว่างนั้นแม่ก็ไปหยิบน้ำเปล่ามาเติมค่ะ ขวดนี้ก็ขวดน้ำเปล่านะคะ
เรามาทอดกัน
ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เทน้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็เอาไข่ลงไปทอดค่ะ แม่เอว่าสีสันโอเคเลยนะคะ คิดว่าเด็กๆต้องชอบแน่ๆค่ะ ต่อมาก็เป็นงานไส้กรอกนะคะ แม่เอก็จะหั่นเป็นป้องๆแบบนี้นะคะ วันนี้จะใส่ไส้กรอกให้สองชิ้นค่ะ เอาไส้กรอกไปทอดในกระทะเดียวกันเลยค่ะ ตามด้วยเทข้าวค่ะ แม่เอจะผัดข้าวกับซอสมะเขือเทศนะคะ สำหรับเด็กเล็กนะคะ แม่เอจะไม่เน้นการปรุงรสชาติมากค่ะ เรามาเริ่มห่อข้าวด้วยแรปกันค่ะ ข้าวผัดกับซอสมะเขือเทศนะคะ แม่ก็จะมาจัดการปั้นข้าวค่ะ ค่อยๆปั้นค่อยๆจับนะคะ ระหว่างทำข้าวลูกนะคะ แม่เอก็ทำไปดูนาฬิกาไปค่ะ เพราะว่าเวลาช่วงเช้านี่เป็นเวลาที่ต้องเร่งรีบนะคะ นี่ค่ะ ลองใส่กล่องดูค่ะ แล้วตามด้วยไข่หนึ่งแผ่นค่ะ เริ่มเอาไส้กรอกมาวางนะคะ บรอกโคลีนะคะแม่เอก็เอาไปจิ้งในไมโครเวฟนะคะ แล้วก็มาตกแต่งค่ะ เมื่อวานนะคะแม่เอได้ทำการนึ่งหน่อไม้ค่ะ ทำนึ่งหน่อไม้ใส่วากาเมะนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ค่ะ ก็จะใส่เบนโตะให้ลูกไปโรงเรียนด้วยค่ะ สีเขียวๆนี่คือวากาเมะนะคะ เป็นอาหารประเภทนึ่งนะคะ นิโมโนค่ะ ต่อมานะคะแม่เอก็จะใส่เบคอนให้ด้วยค่ะ ก็ม้วนๆไปค่ะ พอได้ไหมคะ ราดซอสมะเขือเทศค่ะ ลูกชายแม่เอนะคะ เป็นเด็กที่ชอบทานซอสมะเขือเทศมากๆเลยค่ะ แม่เอจะทำเป็นรูปอะไรเอ่ย ลองทายดูสิคะ ดูไปดูมาก็คล้ายปลาบู่ทอง ใช่ค่ะ แม่เอจะทำเป็นรูปปลาค่ะ แม่เอละเลงซอสด้วยความสนุกสนานเลยค่ะ อาจจะดูเลอะไปหน่อยแต่ก็อร่อยนะเออ เสียบตาให้ปลาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แม่ก็เอาตัวช่วยมาเริ่มประดับประดากล่องข้าวค่ะ ไม้เสียบฟุ้งฟริ้งนั่นเองค่ะ ไม้จิ้ม แม่ก็จิ้มรถยนต์ จิ้มดอกไม้ ใบไม้ มีผึ้งน้อยนะคะ แล้วก็ปูน้อยค่ะ เติมร่มให้อีกคันค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ เบนโตะข้าวห่อไข่เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานไหมเอ่ย ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอบันทึกการทำข้าวกล่องให้ลูกชายไปโรงเรียนของแม่เอในช่องแม่เอ Osaka ค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่เอแม่บ้านญี่ปุ่น เลี้ยงลูกในญี่ปุ่น ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่กับช่องแม่เอ Osaka ค่ะ สวัสดีค่ะ